สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี แถวแพง พบกันคือเก่าไปเลยกับซองมาพรบรรณา
หวยหาแก่เอาน้ำ แก่เอาน้ำหัวน้ำชวนหมดน่ะนะ
น้องมวยกำลังเกียมปะลุงเอ้ย
มันสิได้มันตรงกว่านะเฮ้ย
เออได้อันนี้แหละ
ถูก
เริ่มกันเลยปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องเท่านี้นะสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยแกงเขียด
เจดำกำลังเห็ดกินปะลุง เจดำเพิ่นแกงเขียด
แกงเขียดเสเฮ็ดแม่น้องเทศแจ้งเอามาแต่ทางใด บ้านน้องมอดผู้ใดคือ
เอาสนี่บ่
แม่น แล้วก็เห็ดใส่ขางมาอีกอันหนึ่ง
คือบ่หอยมันถึงอยู่
เอาเอาสาม
เอาช่องก็ได้
ซองก็ได้เจดำมามาส้มแล้วปะลุง
พี่ยามันเสิร์ฟ
เอาคอยตูดไป
ตูดบ่ได้เลย
อืม
ค่ะ
บ่เซ็งติหมอโอ้ย
มันก็ยังว่าสำนี้ จะบ่ปีนจะบ่
ตัดก่อน
โอ้ยโอเค
ชาจ่อยคือขาดสายตาแม่สางนี่
ซะจ่อยนะ หากระบอกเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นเห็นแล้ว
ต้นนี้ก็มีมันกินเหียนมาได้
โอ้หลายได้
มันบ่ลายได้อันนี้
สาวจ่อยเห็นอยากให้ข่อยแกงไม่ค้อนใส่โอ้ยบ่แกงแล้วมันหลายเกิน อย่ามันไป
มันอันนั้นเลย มันมันไปจากอยู่เป็นปุ่ม
อันนั้นแหละเป็นปุ่ม
อันนั้นที่เป็นปุ่ม
อืม ถ้าเราไปแหย่มันอยู่ในมัน น้องมวยเพิ่นบ่เคยเอาจักเทื่อเพิ่นว่า บ้านจะมีบ่น้องมวย
นี่
เคยกินอยู่บ่
บ้านเฮาเพิ่นเชิญแมงสร้างปะลุงเอ้ย แต่ ทางฝั่งนั้นเพิ่นสิเอิ้นแมงขี้ไฮ้
นี่เอาตัวนี้ไปมัดติดกับแม่สาวเลยอย่างนี้
เสร็จเป็นเรียบร้อย
เอามาดูขู่
มากันเลยปะลุงบัด
โอ้ใหม่เทิงอยู่บ่
ไปกันเลยบัดนี้ปะลุง ไปล่าแมงขี้ไฮ้กัน น้องมวยสิเป็นคนแหย่คืออ้ายบ่าวขวัญแหย่วะ
เดี๋ยวฮักลองแง่เบิ่ง
เสียงหัวก็ได้
เพราะว่าบ่เคยแง่ เคยไปหาก็รู้ว่าบ่เคยแง่ไปไปหาน้ำเอื้อย
ของกินมีอยู่กับบ้านปะลุงเอ้ยบ่ต้องไปหาไกล
ลุงมดเอาเมื่อไหร่
อืม นี่เลยปะลุง สังเกต ยอดมะม่วงปะลุงเอ้ย
เด้อสิรอ
แม่ขี้ให้กิน
เคยลองบอกผัด
โอ้ย น้องมวยแหย่บ่เป็นป้าโต เจ้าแหย่บ่เป็นน้องมวย
อุ้ย แย่คือแย่ให้หมดนี่ มันก็บินไปก่อนแล้วขันบอกขวบมันโลความแล้วก็ โอ้ยแย่ไปเทละงาที่ละงาเฮ้ยเฮ็ดอันนั้นบ่ได้ ต้องเฮ็ดสูตรข่อยเฮ็ดโลดเอาเอาถ้าเอาสำนาเอาลงมา เอาลงมาเทสำนาเอาลงมาเทแล้วก็ควบเอาควบเอา
มันบินมันก็บินมันอันนี้แหละเนาะ มาเบิ่งในสวีนี่ปะลุง
เด็กก็ไหลเทื่อละซ้ำนี่แหละเฮ้ยเอ้ย ถ้าสิไปเอาเทื่อละหลายๆมันก็บ่ได้แหละ มาขอยสิเฮ็ด
โอ้น้องมวยกับพ่อน้องมวย
ขอยสิเฮ็ดนั่นแหละคือแล้วเอ้า จะไปตะกล้องให้ ต้องขล้นเฮ้ย
น้องมวยกับพ่อน้องมวยปะลุงเอ้ย มาเบิ่งดูบ้าน เพิ่นเอาบ่เป็นเฮ้ย
ตอนแรกน่ะข่อยเอาได้แล้ว มา
อืม
ก็ห้องแมงง่วงสะ
ปาดไก่ตอกกับพ่อไก่ตอกปะลุงเอ้ย
บ้านข่อยห้องแมงง่วงสะเลยค่ะ
ก็สิเอิ้นแมงสร้างปะลุงมาสังเกต มันออกมาเป็นงวงคือช้างนี่ปะลุงนี่ มันมีงวงเนาะ มันก็เลยเอิ้นว่าแมงงวงช้างบ้านเรา
มันบ่มืดเฮ้ยมันบ่ซก นั่นนี่มันก็บินไปหมดแล้ว
ปาด
อ้าวมันมาแต่ใช่เฮ้ย บ่มันช่วยแล้วมันตื่นได้ในควัน ถ้ามันถ้ามันบ่แดดมันบ่ช่วยเอาไปเสามันสิคุลงเลยมันบ่บิน
สังเกตปะลุง น้องมวยเพิ่นบ่ได้เพิ่นติว่ามันสวยแล้ว เพิ่นติว่าอั่น ยามสวยมันบ่ได้เพิ่นว่าที่แท้เพิ่นเอาบ่เป็น โคตรหลายบ่ลงไงแมงสาง บ่เคยเห็นหลายปานนี้มาก่อนถ้าแต่เป็นอันนั้นมา ของกินบ่ต้องหาไกลบ่ลงเอ้ยหาอยู่กับบ้าน ผู้ถึกใจ ไก่ต๊อกเพิ่น ผู้ บินมาตามฮอดกอง อย่าไปทางไหนตี้น้องมวย คอยสิไปยังวะทางนั้น
เดี๋ยวไปทางหูบ่
อืม
เออเอาแค่นี้เนาะ
อืม
ตัวนี้นะเฮ้ยทำไมเห็ดสองอันนะคือ อันนั้นเป็นโลก
เออเออ โอ้ย ปานแม่พึ่ง น้องมวยนี่แย่บ่ได้บ่ได้บ่ได้น้องมวยเจ้า คนแย่บ่เป็นเฮ้ย ไม่ค่อยแย่บาดนี้
เด้น่ะก็ได้คุณนะ เจ้าเนี่ยเฮียก็ได้
ครึ่งหนึ่งก็ห้องบ่ได้ซ้ำ
เอามาเงี้ยจ้ะ
มันบ่คุ้มกับการไปของมัน
การไปของมันนะคุ้มแต่การเอาของเรานี่มันบุก ฮะ
ป้าดอยู่เทิงผู้แห่งหลายแล้วน้องมวย
เอาไป เปลี่ยนคิวกันเรื่อยๆไปลุงเอ้ย น่ะคอยเคาะคือเจ้าเฮงบ่ได้เลยเอ้ย มันไปมืดแล้ว ผู้ว้าวโธ่สังเกตบ่อยู่ยอดสูงมัน ผู้มันลงหลุมหมดเฮ้ย เฮงบ่ได้คือเจ้าน่ะ มันลงทางหลุมหมด
สังเกตปะลุงเอ้ย
มันบินไปหมดแล้วปะลูกเอ้ยผู้เอาเอายังวะ คอยเห็ดนะมันได้เทอละกรรมนะยังพอได้กินอยู่ได
แค่นี้ บ่ได้บ่ได้
อย่ามาเที่ยงข่อยข่อยยังวะ
สู่น้องมวยบ่ได้ เนี่ยนี่มันต้อง บินปานแม่ผึ้งปะลุงเอ้ย มันบ่คือสวิงใหญ่เนาะ ถ้ามันสวิงใหญ่นะโอ้ยได้หลายเลย สังเกตปะลุงมันจับแถวนี่
คันเราหาเก็บแถวหลุมก็ได้คือกันคันแม่งมันบ่กิน
เสาไผ่
ป้าพอเขาเดียวมันพกหัวแหละ
ใช่น้องมวย
นั่นล่ะ เออ
อ๋อเป็นเดียวปะลุงเอ้ย แต่ก่อน
เขาอยากเอาออกเลยเขาอยากเห็นเป็นสองอัน
เฮ็ดใหม่ติ
กดออกอันหนึ่งเนาะ กดออกก็ได้
เปลี่ยนใหม่ปะลุงบัดนี้
ลองเห็ดหมดใหม่ลงสิได้หลายกว่าหมดเก่าเฮาอะ กินดิบเป็นน้ำ
อันนี้ก็ไว้นั่นนี่บ่
อร่อยอย่างจังๆอ่ะ
สำหรับแมงขี้ไฮ้ปะลุงบางคนเพิ่นก็สิกินดิบเนาะบางคนเพิ่นก็สิกินสุกปะลุงเอ้ย
กินดิบนี่มัน บอกเลยว่ามัน
ผู้เฮ็ดแห้งเกิน อย่าไปตีง่ามันได้ไปได้ โอ้ยน้องมวย พอมาฮอดนี้ก็สมมาพระควรแล้วปะลุงเฮาก็ได้กัน ไม่ว่าพออยู่พอกินแหละเนาะ หลายเติบปะลุงเอ้ย บ่ควรก็สิได้ทำการเปลี่ยนน้องมวยเพิ่นเพราะว่าน้องมวยเพิ่น แบบว่าเฮ็ดบ่ถูกใจบ่ควรปานใด แล้วพบกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี